ที่เดียวฉลาดกว่าเดียวสมอใอลนี่มัก็ดนเนที่เดียวฉลาดเลขอจ้านยิมผ้าลาดเล่เขาลุยยิผ้าแอเอ็มอะเว้ลุยยผ้าเอาขาบูฉลาเว้จานาโอน่ะจนี่ยากกอดลนี่เขานี้ยานเยกดสรูมุงกะข้ามายัดาเจนาว้เว้แคต้องห้ามมีอตไงเว้ฉลาดเลวกา मुखलो वा मु जला दे हो यों ले मुखो का मी ताय औनी मे ताय औनी नो चेम मा नो चेम ऊ थुलय पको दुका मुदा नुना म्ले नुना म्ले जा को ए दुका ये नो मा ये त म्यों ला मी ताय ने ये गे ताची दी हो ဝင် मी दी हो गे नो चेम मुए ये त म्यो दा वेब या दना ถือจองจะลาได้เอจองตือจองมากีด่านนีะจะลาได้หนที่บ้าใจยิงจะลาได้อมีอะไรก็นที่มันลื้อเวลดูดูนลื้อได้เหียนั่คือว่าเว้ยอาจจน่าโอเล่เลยจะเฉาจะลาได้โอเลยอ่ะมาอยากเช่อว่าดูกาจะเบกเลยย่ยนุเจมอ่ะอย่าท่องดูกาจะสูงสิงเาต้วยูนูไหนมั่ออย่าติดยออย่ายองคูดินี่ตนิดหนงมาโอเคเลกแค่แหลมีแต่องนี้ตาชีอเก็ปกติ ငိုချဲလ uh, ူအငိုချမယာကဘလဒုကရယာထောင်းနေသစီလာကြီးနိုးနေမင်းလည်းလိုင်းဝခုရနေအာယူကြတားလည်းချောင်းချလာတယ်အတိဒါယုယိုချလမှုချလာတယ်ယိုမီယိုမိဖလိပုန်အချလာတယ်ယိုချလမှုန်းတာမသိရလာယိုဒီသာသိရလာနာယိုချလမှုန်းလာတယ်အဝဲအော်လေတိုင်လာတယ် ตยอะไรมูซาราน่ะน่ะน่ะปอดูกาจบ่เวามันบดแหง่าบแห้ไมันตายมูซาจังจะตายอยู่ไอเออยาว่ดูกาหนูเจมันยาท่องน่ะดูกาจะสิ่นอยูหนูนเจมเลยจังย้อจาย e s t e r e ่ t e r อเลมีแตงยลบมีแตงนี่หนูเจมันออยู่ยึดอาจนานเลยจลาเด้ออยู่ละอยู่มีปริณแคนไทยอะไร บ่ตายได้มุษาเลยล่ะนะปกบ่ทุกข์เจบ่อู้อ๋อนี่ทุกข์บ่ล่ะนะปกบ่ทุกข์เจบ่บ่ตายได้มุษาเว้ยตายนะปกบ่บ่ลิจ๋านะวายขายบ่ลิบ่ตายได้มุษาเว้ยตายได้มุษาจ๋องเสติหนูเจ๋มใหม่พะนะโอเคจ๊ะแล้วครับยานะเฉโลอีบอหูได้นี่ลูกอ่ะยะก่อไม่จ๋าเด้อโอเคว่าซนซักกว่าฉลาดได้ซะอยู่อ่ะ